คุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางชุมนุมอย.น้อยได้มีการ จัด Walk Rally นะครับขออภัยครับไม่ใช่ชุมนุมอย.น้อยสิครับเพราะว่าชื่อโครงการเนี่ยบอกว่า Walk Rally ยุวอสคบซึ่งเป็นชมรมคุ้มครองผู้บริโภคของโรงเรียนพนัสพิทยาคารเนี่ยนะครับจัดขึ้นก็เพื่อให้นักเรียนในเครือข่ายเนี่ยได้รู้รักษาสิทธิ 5 ประการเกี่ยวกับผู้บริโภค ซึ่งเป็นสิทธิผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคในปีพุทธศักราช 2522 นะครับซึ่งสิทธิผู้บริโภคที่มีตามกฎหมายมี 5 ข้อก็ได้แก่สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอกับสินค้าหรือบริการ 2. สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ 3. สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ 4. สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาและ 5 นะครับสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะครับทั้งนี้สิทธิทั้ง 5 ข้อก็จะเป็นสิทธิของคนไทยทั้งประเทศครับ กิจกรรม Walk Rally ยุวอสคบที่จัดขึ้นนะครับก็จัดโดยนักเรียนชั้นม 5/8 แล้วก็ม 5/9 ที่เป็นแกนนำยุวอสคบนะครับมาเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนชั้นม .1 ม .2 แล้วก็ม .3 ห้องละ 4 คน โดยกิจกรรมต่างๆก็จะแบ่งเป็นฐานครับ แต่ละฐานก็จะมีเกมต่างๆให้เล่นซึ่งเกมนั้นก็สร้างความสนุกสนานและก็ให้ความรู้กับผู้บริโภคและก็ผู้ร่วมกิจกรรม ทางชมรมก็จะมีกิตติบัตรมอบให้กับผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนด้วยนะครับกิจกรรมที่ว่านี้นะครับจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วโดยทุกคนนั้นให้ความร่วมมือดีมากครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นผลมาจากปีที่แล้วและก็ยังคงจะจัดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนักข่าวของเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของอาจารย์ที่จัดงานก็คือคุณครูเกื้อกูลสุขปิตินะครับบอกว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้ฝึกเด็กๆให้มีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำรู้จักแบ่งหน้าที่ ในการจัดกิจกรรมมีความสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันและสิ่งสุดท้ายที่ได้ก็คือดีใจครับที่เห็นเด็กๆซึ่งเป็นเยาวชนของประเทศได้มีความรู้เกี่ยวกับสิทธิที่ตนควรจะได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายครับ และช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาชมช่วงตอบโจทย์ผมพูดคุยกับแขกรับเชิญ2ท่านครับที่เชิญมาในวันนี้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง หนังเรื่องหนึ่งครับที่ชื่อว่า Love Love จุลินทรีย์รักมันใหญ่มากซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ถือได้ว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมเพราะว่ามีฉากจูบกันของวัยรุ่นหลายฉากด้วยกันจะเป็นอย่างไรสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ